กลับเข้าสู่รายการ The Biz ในช่วงที่ สอง กันนะครับ มาติดตามเรื่องราวของทาง Biz Issue นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าดอกกุหลาบนั้นเป็นพระเอกสำหรับปีนี้เลยนะครับ กลับมาคึกคักอีกครั้งนะฮะ มีคนเข้าไปซื้อค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะฮะ ไปสำรวจตลาดกันนะครับ จากทางผู้สื่อข่าวของทาง Amarin ทีวีนะครับ คุณยุพาพร ภกานนท์ครับ ไปติดตามได้จากรายการชิ้นนี้กันก่อนเลยครับ
วันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์เป็นเทศกาลที่แพร่หลายมากเทศกาลหนึ่งของโลก โดยเฉพาะประเทศไทยที่ถือเป็นวัฒนธรรมแสดงความรักต่อกัน ที่ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก ครอบครัว ญาติ หรือแม้กระทั่งเพื่อน จะต้องมอบของขวัญให้แก่กัน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยในอดีตวันวาเลนไทน์ส่วนใหญ่จะมอบดอกกุหลาบให้แก่กัน แต่ปัจจุบันได้พัฒนามาเป็นของที่ผู้รับสามารถเก็บไว้ได้นาน และมีลักษณะน่ารัก ทันสมัย เช่นตุ๊กตา ดอกไม้รูปหัวใจ และช็อกโกแลต ทำให้ย่านการค้าส่งแห่งใหญ่ของไทยอย่างสำเพ็งในช่วงนี้ เต็มไปด้วยของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ผู้บริโภคได้เลือกสรร โดยผู้ประกอบการรายนี้บอกกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่า ปีนี้เริ่มวางขายสินค้าเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว พบว่าความนิยมของลูกค้าพอๆกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งดอกกุหลาบพลาสติกยังครองแชมป์ขายดีเป็นอันดับหนึ่ง
ก็รู้สึกว่าจะพอๆกันนะคะไม่ไม่ได้แพงขึ้นเท่าเดิมส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ค่ะดอกไม้ตุ๊กตาก็มีนิดหน่อย ค่ะมีอย่างเป็นพวกช่อๆอย่างเงี้ย เขาก็ซื้อไปใช้กัน ก็ไปแจกกัน ก็ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ก็จะอาจจะไปจนถึงวันที่สิบสาม
ห้าสิบสามสิบสี่ก็จะมีพวกรายย่อยแล้วค่ะรายใหญ่ไม่ค่อยมี จะซื้อแบบปลีกย่อยไปให้แฟนอันสองอันอย่างเงี้ย
ส่วนราคาแม้ต้นทุนการผลิตจะเพิ่มขึ้น แต่ผู้ค้าก็ยังคงขายในราคาเท่ากับปีที่แล้ว ซึ่งเริ่มต้น แปดสิบถึงห้าร้อย บาท เนื่องจากหากขายในราคาแพง จะทำให้สินค้าขายออกช้าและล้นสต็อก แต่ก็มีบางรายเท่านั้นที่ปรับขึ้น ห้าถึงสิบ บาท ทำให้ลูกค้าทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดอย่างนิยมมาซื้อที่นี่
ถึงแม้ว่าสินค้าอื่นๆนะคะจะยังคงเป็นที่นิยมในช่วงวันวาเลนไทน์แต่ว่าดอกไม้พลาสติกนะคะก็ยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะคะที่วัยรุ่นนิยมมอบให้แก่กันในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ
ด้านของผู้ซื้อเองบอกว่าสาเหตุที่ชอบซื้อของที่กล่าวไปข้างต้นไว้ให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เพราะสามารถหาซื้อได้ง่ายและเก็บไว้ได้นาน
คงเป็นช็อกโกแลตอะพี่ไม่ก็ดอกไม้ใช่เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ต้องประหยัดนิดนึงอะครับใช่น่าจะเป็นช็อกโกแลตกับดอกไม้เหมือนเดิมไม่แต่ส่วนใหญ่ตลาดมันจะแบบขายของทั่วไปอยู่แล้วไงครับไม่ตุ๊กตาดอกไม้ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่หาง่ายๆใช่มันสะดวกเราด้วยแล้วก็เวลาก็อย่างผมทำงานใช่ไหมก็แบบซื้อหลังเลิกงานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนบางคนบอกว่าในปีนี้จะไม่ซื้อของขวัญ แต่จะทำเองให้กับคนที่รัก เพราะนอกจากจะได้เป็นการแสดงความรักต่อผู้รับแล้ว ยังเป็นการประหยัดงบไปได้อีกทาง
ถ้าเป็นสำหรับหนูนะคือหนูจะให้แบบว่าของทำมือเองอะค่ะ เพราะว่าของทำมือมันมันทำด้วยใจค่ะ หนูว่า ของพวกนี้มันก็เชยไปแล้วอะค่ะ เพราะว่า คนที่จะรับจริงๆอะเขาก็ต้องการด้วยใจมากกว่า ไม่ใช่ของที่แบบว่าเป็นกระจุกกระจิกอะค่ะ
ด้วยเทรนด์ความนิยมที่เปลี่ยนไป ทำให้ของขวัญสุดคลาสสิกอย่างดอกกุหลาบสดต้องชิดซ้าย ย่านปากคลองตลาดเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนจึงเงียบเหงา แม้ดอกกุหลาบจะมีราคาถูกกว่าปีที่ผ่านมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม
เงียบ ปีนี้ยอมรับว่าเงียบมาก ว่าปีที่แล้วว่าอืดแล้วนะ ปีนี้เงียบมาก ยิ่งกว่า ไม่มีคนซื้ออ่ะ คือ ไม่จริงๆ คนจะต้องลงตั้งแต่วันที่ แปดละ เจ็ดแปดนี่คนจะต้องสั่งของกันละ มีออเดอร์ล่วงหน้า ตอนนี้ไม่มีเลย คนไม่มีตุน คือราคาก็ ไม่มีคนซื้ออ่ะ มันเงียบมาก ปีที่แล้ววันที่สิบสามสี่ไม่มีคนเลย ตายสนิท มาดีวันที่ เก้าที่สิบเก่งนะ พอวันที่สิบสามสิบสี่ไม่มีคนซื้อ
ไม่เพียงแต่เทรนด์ที่เปลี่ยนไปเท่านั้น แต่ผู้ประกอบการเองยังมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นตัวที่ถูกสะท้อนมาจากสภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว ทำให้คนทั่วไปปรับเปลี่ยนรูปแบบในการมอบของขวัญวันวาเลนไทน์ จากการมอบดอกกุหลาบเป็นของกิฟต์ช็อป และการออกไปทานอาหารนอกบ้านแทน พดุงพลปาแก้วถ่ายภาพ ยุพาพรพกานนท์ Amarin TV รายงาน
นี่ก็คือเสียงจากทางผู้ประกอบการรายย่อยรวมทั้งประชาชนด้วยนะครับที่ดูเหมือนว่าตอนนี้พฤติกรรมสำหรับการบริโภคนั้นเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับรวมทั้งการตลาดออนไลน์นั้นตอนนี้เข้ามามีส่วนแบ่งมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มที่จะหันไปใช้เรื่องของการตลาดออนไลน์ด้วยเช่นกันนะครับที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของทางผู้ประกอบการรายย่อยมาที่ทางผู้ประกอบการจัดจำหน่ายดอกไม้รายใหญ่อย่างทางมิสลิลลี่กันบ้างนะครับก็ให้ความคิดเห็นต่อเรื่องของเทศกาลวันวาเลนไทน์ไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าทิศทางธุรกิจดอกกุหลาบในช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้มีแนวโน้มชะลอตัวลงจากปีที่ผ่านมาอัตราประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากตลาดนะครับได้รับผลกระทบจากปัญหาการเมืองภาวะเศรษฐกิจและกำลังซื้อซบเซาต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาก็ทำให้ผู้นำเข้าลดปริมาณการสั่งซื้อดอกกุหลาบจากต่างประเทศเข้ามาทำตลาดตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับซึ่งผู้นำเข้าส่วนใหญ่นั้นก็ลดปริมาณการสั่งซื้อดอกกุหลาบเข้ามาซึ่งทำให้มีการประเมินสถานการณ์นะครับว่าตลาดดอกกุหลาบนั้นวาเลนไทน์ในปีนี้อาจจะชะลอตัวลงตามไปด้วยเช่นกันก็สอดคล้องกับทางผู้ประกอบการรายย่อยอย่างที่ทางรายงานได้มีการชี้เฉพาะเจาะจงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้แม้ว่าในประเทศไทยเนี่ยจะมีการปลูกดอกกุหลาบแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้จำหน่ายภายในร้านจัดดอกไม้นะครับส่วนใหญ่เป็นดอกกุหลาบที่จำหน่ายในย่านปากคลองตลาดนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อเลยนะฮะสำหรับสถานการณ์ธุรกิจดอกไม้สำหรับตัวของดอกกุหลาบในช่วงของวันวาเลนไทน์นั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับสถานการณ์ตอนนี้ดอกกุหลาบที่นำเข้ามาจากประเทศจีนและยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากเลยนะครับรวมทั้งแนวโน้มราคาดอกกุหลาบในปีนี้ปรากฏว่าแพงกว่าปกติถึงประมาณสองเท่าตัวต้นทุนดอกกุหลาบนั้นปรากฏว่าพุ่งสูงขึ้นนะครับดอกละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเดิมเนี่ยดอกละประมาณ สามสิบ บาทนั่นเองนะครับอันนี้ไม่นับรวมนะฮะดอกกุหลาบที่อยู่ทางฟากฝั่งของทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นฮอลแลนด์หรือว่าทางสวิตเซอร์แลนด์ก็ตามนะครับราคาขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ขายและรูปแบบการจัดช่อนั่นเองรวมทั้งกลุ่มเป้าหมายหลักๆเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มพนักงานประจำรวมทั้งวัยรุ่นนะครับนี่คือที่มาในส่วนของทางข้อมูลจากทางผู้ประกอบการจำหน่ายดอกไม้ Miss Lily Flower นั่นเองนะครับซึ่งภาพรวมตอนนี้ผู้ประกอบการรายใหญ่คาดว่าจะมียอดการสั่งซื้อลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มเป้าหมายหลักยังคงเป็นกลุ่มพนักงานประจำครับที่ยังคงซื้อดอกกุหลาบเพื่อมอบให้กับคนรักแล้วก็แนวโน้มก็จะลดขนาดของช่อกุหลาบให้เล็กลงปกติอาจจะมีการจัดช่อสักประมาณเก้าดอกนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับลดลงนะครับเหลือประมาณสามดอกด้วยกันเพราะว่าดอกหนึ่งเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับถ้าเป็นดอกของทางฟากฝั่งยุโรปนั่นเองนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจและกำลังซื้อด้วยเช่นกันนะครับมาดูกันเลยว่าพฤติกรรมการซื้อดอกกุหลาบวาเลนไทน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นยังไงนะครับจากเดิมที่เคยซื้อช่อละ สองถึงสามพัน บาทปีนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเหลือช่อละประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับและการจำหน่ายในราคาดอกละประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทยังคงเท่ากับปีที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการตลาดออนไลน์เข้ามานะครับสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้เขาก็มีโปรโมชั่นออกมาหลายผู้ประกอบการด้วยกันนะครับอาจจะตกเหลือดอกละประมาณสามร้อยบาทนั่นเองรวมทั้งการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยก็เป็นที่นิยมเพราะว่าราคาถูกรวมทั้งสะดวกสะดวกด้วยเช่นกันนะครับ แนวโน้มการสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ปัจจุบันนั้นมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยช่วงของวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นยอดการสั่งซื้อเพิ่มขึ้นถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากภาวะปกตินะครับซึ่งทางสถาบันวิจัยเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจนั้นก็มีการพูดถึงการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของวันวาเลนไทน์ไว้ในหลายมุมมองที่แตกต่างกันนะครับมาเริ่มต้นกันที่ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยกันบ้างนะครับปรากฏว่าที่นี่นั้นมีการวิจัยออกมานะฮะการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของวันวาเลนไทน์นั้นก็จะอยู่นะครับที่ประมาณเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทขยายตัวขึ้นมา เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยบวกปีนี้ก็ไม่มีแรงกดดันจากปัญหาทางด้านการเมืองเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นปัญหาการเมืองมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็สำหรับช่วงของวันวันวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยปรากฏว่าก็ไปตรงกับวันเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายด้วยเช่นกันอันนี้ถือว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างนะครับบางคนมองว่าพอไปตรงกับช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นั้นการจับจ่ายใช้สอยนั้นอาจจะน้อยลงนะครับรวมทั้งมีค่าใช้จ่ายและทำกิจกรรมต่างๆในช่วงของวาเลนไทน์อยู่ที่ประมาณ ห หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนครับแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี วัยทำงานอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปี อันนี้มีค่าใช้จ่ายที่เยอะหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทต่อคนนั่นเองนะครับ โดยช่องทางที่ได้รับความนิยมสูงจากกลุ่มเป้าหมายก็คือแอปพลิเคชันแชทต่างๆ อย่างเช่นตัวของ ไลน์ WhatsApp ในส่วนของทางโซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่ามีการใช้หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียเป็นประจำอยู่แล้ว รวมทั้งก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย หรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่ถูกนะฮะ เมื่อเทียบกับการซื้อของขวัญหรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆด้วยเช่นกัน ดังนั้นการเข้าใจถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคและวางกลยุทธ์การตลาด ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ บอกว่าสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุด แล้วก็เป็นโอกาสทางการตลาดของผู้ประกอบการที่จะเข้ามาช่วงชิงกำลังซื้อในช่วงเทศกาลแห่งความรักนั่นเองนะครับ ขณะที่ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้เปิดเผยถึงผลสำรวจทัศนคติพฤติกรรมและการใช้จ่ายช่วงวันวาเลนไทน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ปรากฏว่าการคาดการณ์ปีนี้เขาบอกว่าต่ำที่สุดเลยในรอบ เก้า ปีที่ผ่านมา เม็ดเงินสะพัดในช่วงของวันวาเลนไทน์นั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับ ขยายตัวขึ้นมาประมาณ สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอัตราการขยายตัวที่ต่ำกว่าปีก่อนๆนะครับ ปัจจัยจากวันวาเลนไทน์ปีนี้ตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์ การจับจ่ายจะไม่สูงมาก ซึ่งตรงนี้ข้อมูลตรงกันข้ามกับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนั่นเองนะครับ ที่มองว่าพอตรงกับช่วงวันหยุดปุ๊บเนี่ยจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยนั้นมากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่ยังเห็นว่าสินค้านั้นมีราคาแพงบรรยากาศจึงไม่ค่อยคึกคักมากนักนะครับ นี่ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลจากทางมหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับสำหรับกิจกรรมและการซื้อของในช่วงของวันวาเลนไทน์นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันต่อเลยนะฮะในส่วนของทางวันวาเลนไทน์นั้น ก็มีการเลือกซื้อนะสำหรับกิจกรรมและการซื้อของในช่วงวันวาเลนไทน์นั้น ปรากฏว่า เป็นการซื้อดอกไม้ให้กับคู่รักเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ออกไปทานข้าวนอกบ้านอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำงานแล้วนะครับ รวมทั้งซื้อช็อกโกแลตอยู่ที่เฉลี่ยตก หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง บาทต่อคนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือกิจกรรมและการซื้อของในช่วงของวันวาเลนไทน์ที่เป็นที่นิยมที่มีการคาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นั่นเองนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะฮะในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการ The Biz ในช่วงสุดท้ายครับ